วิ่งวิ่ง วิ่งต่อไป วิ่ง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 เลย วิ่งไปเดี๋ยวดู วิ่งมา พายอีกอีกอีก พายอีก เห็นไหมไปละเอาพายพาย พายอีกไปอีกอีก เอาพายทางซ้ายพายทางซ้ายมาทางซ้ายทางซ้ายเอาพายอีก ทางซ้ายเยอะแรงแรงแรง แรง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  ไม้ปักไม้ปัก เสียบดินลึกๆเลยเสียบลงไปลึกๆ เอาละยืนตรงยืนขึ้น ลงไปลึกๆ
นี่นะครับคุณผู้ชมดูนี่นะครับ นี่นะครับอุ้ยตายตายตาย นี่นะครับนี่คือคุณพ่อที่กำลังช่วยคุณพี่ขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวส่งไลน์ให้มาดูก่อน
นี่นะครับโอ้โหตายแล้วนะครับโอ้โห นี่นะครับคุณพ่อมาแล้วนะครับ
<laughs> ด่า เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆมาระเบ็ดกับ ระตะไคร่นะครับ ว่าจะได้ปลาไหม ครับนี่จะได้ปลาไหมเอ่ยมองดูแล้วนิ่งเหลือเกิน นั่นไงตายหนึ่งตัวเห็นเปล่า
เออ
เห็น โอ้ดูสิ ก็ระวังนี่นะ เบ็ดเกี่ยวปลาเขาให้นะ เบ็ดเขาให้เนี่ยโอ้ ตัดทิ้งครับอย่างนี้พอแล้ว เดี๋ยวเราจะมาระตะไคร่นะครับว่าได้ปลาเปล่าครับ มาดูนะครับ
ได้ปลาไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ รอบที่แล้ว
จะได้ปลาไหมถ่ายดีเอ้ย
เลยตายแล้ว
ลองดูจะไม่ได้ปลาซอฟไม้ขึ้นไปที่เป็นอะไรมันลงไปเนี่ย
โอ้โหแดด
ลองดูจะไม่ได้ปลานะครับ
ทำไมเป็นรูอย่างนี้อ่ะ
โอ้ย
มันพวกตะกรวดมันไง แล้วก็ต้องมาล้างมือครับ หลังจากไปได้ตะไคร่มา ไงลื่น เจอยัง เพื่อนไม่ทิ้งกัน ไปเลยไปอาบน้ำเลย สูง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  เอ้ย สองคนรวมกันได้ไหม
นกหวีดนะคะไม่ได้อยู่ตอนเพลง ฟังเสียงนกหวีดค่ะไม่ใช่ฟังเสียงเพลง วงขยายออกมาหน่อยวงขยายออกมาหน่อยที่เก้าอี้เกินไป
เอ้ย
พี่เอาเก้าอี้ออกสองค่ะ เอาทำวงใหญ่ๆหน่อย
ยังอยู่อยู่
ถอยออกจากเก้าอี้หน่อย
เอ้ย ชอบ
ลูกเจ้าหน้าที่3 คนเลยดีกว่า
เอ้ย ได้ นี่ได้รางวัลได้รางวัล